สวัสดีแซมสไตล์เมป่าบังโปโอนสุขุสุคนครับ เช้าของ วันที่ สามสิบ นะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มาพบมาพ้อกับทีมงานยักษ์ใหญ่ครับ มาหลอกนาครับ ลอกหน้าดินสวยๆเลย วิ่งเข้าไหนน้อนี่ ทีมงานยักษ์ใหญ่ ยักษ์ม่วงเนาะ ก็จะเป็นการวิ่งดินช่วงหน้าแล้งครับ ที่นามันสูงเพิ่นให้เอาดินออกเนาะ สำหรับทีมงานนี้เขาก็ได้มาลอกหน้าดินไปให้ แล้วก็เอาเข้าไปขายในหมู่บ้านเนาะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเที่ยวจักร้อยจักบาทเนาะ ผมก็บ่รู้นะเขา อ๋อ วิ่ง วิ่งไปทางไหน หนองกระทุง อ๋อ วิ่ง วิ่งไปเส้นหนองกระทุงเนาะ ก็ได้เข้ามาเยี่ยมเยียน ไอ้ทิศใหญ่ครับผม ไอ้ทิศใหญ่ เอางัวมาผีครับ ก็เลยเข้ามาเยี่ยมเยียน พอดีรถมาหลอกนาเพื่อน รถ ดำทีมงานรถดำแมคโครมาเอาดินนาทิศใหญ่เนาะ ก็เลยเข้ามาถ่ายคลิปเพื่อนครับ พามาชมรถดำสวยๆของทีมงานยักษ์ใหญ่ครับ หน้าดินสวยๆเลยครับ โอ้ ปลูกผักปลูกพริกปลูกหอมกระเทียมขายได้ครับ นี่หน้าดินสวยๆครับนี่ ก็จะใช้แต่ฮีโน่เนาะ เป็นทีมงานยักษ์ใหญ่ อาจจะเป็นเครื่อง คล้ายๆกับ ไอ้คันเร่งไฟฟ้าเนาะ ฟังเสียงแล้วเนาะ ก็ เกี่ยวกับเรื่องรถเขาผมก็ไม่ค่อยรู้เนาะ ก็ยังมาติดตามภารกิจในการขนดินของทีมงานยักษ์ใหญ่เนาะ ยังอยู่กับพีซีร้อยยี่เหมือนเดิมครับนี่ ยังจวดจาดจวดจาดเหมือนเดิม สำหรับพีซีร้อยยี่ เก่านอกครับ นิ่มๆเลย ไม่โหลดเลย ช่วงตอนนี้ก็ทีมงานรถดำแมคโครก็เยอะเนาะ ก็แล้วแต่ทีมงานไหนจะมีงานได้วิ่งกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ บางทีมงานก็จอดครับ ขนาดเพิ่งจะเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนี่ย ทีมงานก็มีจอดแล้ว มันไม่มีงานแล้วก็ มันงานมันไม่เยอะเนาะบางครั้งก็วิ่งไม่ถึง ยี่สิบเที่ยวอย่างเงี้ยวันหนึ่ง ก็แต่ว่าทีมงานยักษ์ใหญ่เขาก็มีงานวิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะถือว่า ถือว่า งานการเขาก็มีให้วิ่งกันอยู่แล้วก็ลูกน้องก็จะมีงานทำเนาะ <coughs> ก็ทยอยกันไปแต่ละหมู่บ้านเนาะ จุดนี้ก็อยู่ระหว่างหนองกระทุงแค่ดอนหนองหลวงเนาะ ก็วิ่งขยายกันไปสามหมู่บ้านได้เลย มันก็ถือว่า ไม่ไกลกันมาก ตอนนี้สีม่วงก็มีอยู่สองคันแล้วก็สีเขียวสองคันเนาะรถทีมงานนี้มีอยู่สี่คันครับ สำหรับทีมงานยักษ์ใหญ่ยักษ์เขียวเนาะ อืม ชอบเสียงแมคโครครับนิ่ม ไม่โหลดเลย เสียงแมคโครนิ่ม โอ้โหใส่ ใส่อย่างเยอะเลยครับเนี่ยอืม คันนี้สงสัยน่า น่าจะเป็นเสีย เสียไปหรือเปล่าเอ้ยเสีย เฟิร์สหรือเปล่าเนาะหรือว่าเสียท็อป อ่ะพี่เขียวยักษ์ใหญ่ ส่วนนี้ก็เหลือหน้าดินเยอะอยู่ครับเพราะว่าที่นามันสูงเนาะมันไม่เสมอ นะ แดดกำลังจัดจ้านแดดกำลังร้อนเลย โอ้ใส่ดินวิ่งออกไปเนาะนู่นครับ วิ่งจะวิ่งขึ้น คูหนองเนาะ ก็ไปเรื่อยๆถือว่าไม่น่วมครับนะดินเริ่มแน่นเริ่มแข็งแล้ว แบกดินขึ้นไปนู่น จะขึ้น จะขึ้นคลองน้ำ จะขึ้นห้วยห้วยเล็กเนาะ ไม่มีอีดอาดอืดเอิดเลย นิ่มจังเลย ถือว่านิ่ม โอ้ มองดูโซ่ก็คงจะเปลี่ยนโซ่ใหม่ครับนะ ของแมคโครเนาะ โซ่ใหม่หรือว่า โอ้ มันสะท้อน ไม่ใช่ มันสะท้อนเขียวไป สะท้อนคันเขียวนี่นะ มันสะท้อนไปแล้วก็มองดูนึกว่าจะเป็นโซ่ใหม่ อ่า ใส่กันจุจุจุด ใส่กัน จุจุพูนพูนเลย อ่า สำหรับแมคโครก็แอร์เย็นเพลงเพราะเนาะ นิ่ม อ๋อ นิ่มนิ่มนิ่ม ก็ไม่รู้เขาวิ่งกันเที่ยวเท่าไหร่เนาะ ก็ไม่ได้สอบถามเขา น่าจะเป็นเที่ยวละสองร้อยหรือสองร้อยยี่สิบนี่นะเนาะ ก็ใส่ดินเยอะครับ เพราะว่าเป็นเป็นรถดำใหญ่เนาะ ก็ใส่ดินเยอะ มองดูก็โอ้โหเลย ก็ดีแล้วครับ ทีมงานได้มีงานทำมีที่ลงดินมีงานวิ่งบ่อดินก็ไม่ไกลมากเนาะสำหรับการเอาดิน ในโซนที่เป็นบ้านหนองกระทุงแค่ดอนหนองหลวงเนี่ย เขาเรียกหอมเนาะมันติดหอม ติดห้วย ติดห้วยเล็กป่าอ่ะออกตัวนิ่มๆเลยไม่พุ่ง ทีมงานนี้ดีครับมันเสียงไม่ดังเนาะวิ่งเข้าหมู่บ้านก็บังฝุ่นบังอะไรก็ไม่มีแล้วก็เสียงรถเขาก็ไม่ดัง ก็จะไปนิ่มๆมันก็ดีสำหรับการวิ่งงานชาวบ้านแล้วก็เสียงรถเขาก็ไม่ปูดปูดปัดปาดเนาะก็ถือว่าดีครับเงียบดี เจ้าของรถเขาก็ได้ลูกน้องที่ขับรถให้ดูแลให้ก็โอเคแล้วครับเพราะว่าการขับมันไม่กระชากกระเชากเกินไปเนาะมันก็ค่อยๆไปเนาะเพราะว่ามันเป็นถือว่ารถใหญ่รถหนักเลยรุ่นนี้อ่ะมาดู พี ซี หนึ่งร้อยยี่เก่าอีกอ่ะไปแล้วอ่าจอดรอรถดำแล้วครับทีนี้นะผ่อนเครื่องเงียบครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ